สวัสดีค่ะ พบกับ isoconsult.org นะคะ EP นี้ขอนำเสนอ ISO 15189 นะคะ เป็นข้อกำหนดด้านคุณภาพและความสามารถนะคะ ของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ค่ะ ข้อกำหนดของมาตรฐานตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 ข้อโดยรวมนะคะ ข้อ 1 ว่าด้วยเรื่องขอบข่ายนะคะ ข้อ 2 นะคะ normative reference เอกสารอ้างอิง ข้อ 3 คำศัพท์และคำนิยามนะคะ ในข้อ 4 จะพูดถึง management requirement นะคะ ก็คือข้อกำหนดในเรื่องของการบริหาร ในข้อ 4 จะมีอยู่ทั้งหมด 15 หัวข้อย่อยนะคะ พูดตั้งแต่เรื่องของการกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เรื่องระบบบริหารคุณภาพ การควบคุมเอกสารนะคะ การ ควบคุมในเรื่องของข้อตกลงในการบริการนะคะ การทดสอบนะคะในห้อง laboratory นะคะ แล้วก็การทำพวกการบริการต่างๆ ที่ทำโดยหน่วยงานภายนอกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคำแนะนำในการบริการต่างๆกันนะคะ การจัดการในเรื่องของข้อร้องเรียน complaint นะคะ การชี้บ่งผลิตภัณฑ์และการสิ่งที่ไม่ตรงตามข้อกำหนดนะคะ การปฏิบัติการแก้ไขในข้อ 4.10 นะคะ แล้วก็ 4.11 การปฏิบัติการป้องกันนะคะ 4.12 นะคะ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ 4.13 การควบคุมบันทึกนะคะ 4.14 นะคะ การ ประเมินผลและก็การตรวจติดตามภายในนะคะ แล้วก็ 4.15 การทำ management review นั่นเองนะคะ ส่วนในข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 จะเป็นเรื่องของ technical requirement นะคะ เป็นเรื่องของ lab แล้วนะคะ ข้อ 5 จะเจาะจงในเรื่องของทางด้าน technical มากขึ้นนะคะ โดยพิจารณาตั้งแต่ 5.1 นะคะ การจัดการเรื่องของบุคลากรในห้อง lab นะคะ 5.2 สิ่งแวดล้อมนะคะ การควบคุมห้องปฏิบัติการว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการที่ต้องให้บริการทางด้าน ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ไหมนะคะ แล้วก็ 5.3 พูดถึงเครื่องมือ specimen reagent ต่างๆ ที่เราใช้นะคะ 5.4 นะคะ เรื่องของการทำ pre-examination process นะคะ แล้วก็ 5.5 ในเรื่องของการทดสอบค่ะ ก็คือ examination process นะคะ แล้วก็ 5.6 ค่ะเนี่ยออกมาคุณภาพเป็นอย่างไรบ้างก็คือ 5.6 นะคะ คือการตรวจสอบคุณภาพของรายงานนั่นเอง 5.7 นะคะ กระบวนการหลังจากที่เราทำการทดสอบแล้วมีอะไรบ้างนะคะ 5.8 นะคะ การรายงานผลนะคะ ข้อกำหนดจะบอกเลยว่ารายงานผลจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ 5.9 นะคะ การ release ผลนะคะ ให้ลูกค้านะคะ 5.10 นะคะ ในเรื่องของการบริหารข้อมูลนะคะ การจัดการข้อมูลของห้อง lab นั่นเองนะคะ จะสังเกตว่านะคะ ข้อ 5.1 ถึง 5.10 เป็นในเรื่องของการปฏิบัติการในห้อง lab ทั้งหมด นั่นก็คือการรายงานผลนะคะ ความถูกต้องของผลเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อถือของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ อันนี้ Annex A นะคะ ก็คือเอกสารอ้างอิงที่แนบในมาตรฐานตัวนี้นะคะ Annex A จะมีการเปรียบเทียบให้ดูว่า ISO 15189 เวอร์ชัน2012 นะคะ เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นก่อน ISO 9001 เวอร์ชัน2015 เพราะฉะนั้นเขาจะเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน ISO 9001 เวอร์ชัน2008 อยู่เลยนะคะใน Annex A ส่วน Annex B นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ ISO 15189 เวอร์ชันเก่าก็คือเวอร์ชัน2007 กับเวอร์ชันปัจจุบันคือ 2012 ให้เห็นความแตกต่างนะคะ ISO 15189 นะคะ เป็นมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพสำหรับห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ งานผลทางการแพทย์นะคะ มีผลต่อการรักษาผู้ป่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจในการที่นำเสนอสาระดีๆต่อไปด้วยนะคะ